จังหวัดลพบุรีจัดอบรมเกษตรกรเพื่อสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายพัฒนาหมู่บ้านอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ นายสุรเดช สร้อยอุทานายอำเภอหนองม่วงเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเกษตรกรเพื่อสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายพัฒนาหมู่บ้านอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีผู้เกี่ยวข้องและเกษตรกรในพื้นที่ตำบลชอนสมบูรณ์เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน 80 คนนะครับ สำหรับโครงการอบรมเกษตรกรจัดขึ้นเพื่อให้เกษตรกรในชุมชนนั้นมีทักษะความรู้ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองครอบครัวและชุมชนได้อย่างยั่งยืนนอกจากนี้ยังต่อยอดเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านเกษตรอย่างยั่งยืนเกษตรอินทรีย์ให้กับชุมชนและประชาชนทั่วไปมาเรียนรู้รวมถึงให้ชุมชนมีพืชผักอินทรีย์บริโภคลดรายจ่ายในครัวเรือนสร้างความมั่นคงทางอาหารสร้างสุขภาวะและสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับโดยกิจกรรมในการดำเนินการอบรมครั้งนี้มีทั้งหมด 4 ฐานอาชีพประกอบด้วยฐานที่ 1 กลุ่มอาชีพปุ๋ยจากมูลไส้เดือนฐานที่ 2 กลุ่มอาชีพการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพฐานที่ 3 กลุ่มอาชีพการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าและฐานที่ 4 กลุ่มอาชีพการทำผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนครับ